ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรา ตอนนี้เราก็จะมาล้างเอ่อ นี่นะคะ <laughs> เท้าไก่ค่ะ <laughs> เรียกให้สุภาพเดี๋ยวจะติดเหลืองไหมคะ <laughs> เราจะมาล้าง ทำความสะอาดกันนะคะพี่ๆทุกคน ล้างเกลือค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ น้ำร้อน มากๆเลยนะคะ ร้อนจัดแล้วค่ะ นี่เป็นแตงกวาฝรั่งนะคะ ลูกก็จะยาวๆค่ะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาโตอีกสักนิดนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะเก็บเอาแตงกวาไทยค่ะ นี่ค่ะ นี่หนึ่งลูก ก็ติดลูกให้กินเรื่อยๆอยู่นะคะ นี่ค่ะแตงกวาฝรั่งเราก็ติดใส่ลูกอยู่แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะบัวบกของเรานะคะ เพิ่มพริกสดลงไปด้วยค่ะ ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะทุกคน ใครชอบแบบไหนก็ ทำแบบนั้นเลยนะคะ พริกแห้งเรามีไม่เยอะค่ะ เราก็เลยต้องใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะ พริกแห้งใกล้จะหมดแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดที่เราใช้วันนี้นะคะทุกคน ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เราต้มต้มแยกไว้แล้วนะคะ ต้มต้มเอ่อแยกหม้อกับเอ่อ หม้อต้มพริกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตีนไก่ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา มีเกลือ แล้วก็ ส่วนประกอบสำคัญของเราก็คือนี่ค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องเราเตรียมไว้สามกระป๋อง แต่ว่าเราเปิดไว้ก่อนแค่สองกระป๋องนะคะ อันนั้นก็เผื่อไว้ค่ะ เผื่อ เผื่อว่ามันน้ำยาไม่ข้นพอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใส่เพิ่มค่ะ นี่ ค่ะ อีกอย่าง หอมแดงกระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมหั่น หั่นเป็นท่อนๆ ต้นหอมที่เราไปเก็บมานะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดของเราวันนี้ก็ มีแค่นี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาใส่หอมแดงนะคะทุกคน ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ อันนี้เป็นสูตรเหมือนเอ่อที่เราเคยทำตั้งแต่สมัยเด็กตั้งแต่ที่เคย ช่วยพ่อแม่ทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ ที่เราเคยทำกินเองค่ะ ที่เมืองไทยแล้วก็จะจะใส่แค่นี้นะคะทุกคน เครื่องแกง เครื่องแกงเราใช้แค่นี้จริงๆนะคะ ตั้งแต่ที่เราเคยทำที่บ้านแต่สมัยเด็กจนโต เห็นพ่อแม่ทำปู่ย่าตายายทำก็ใช้แค่นี้นะคะ ก็จะมีพริกแห้งหรือ บางคนก็ใช้แต่พริกแห้งนะคะ บางคนก็ใช้ทั้งพริกแห้งพริกสดค่ะ แล้วก็จะมีกระชาย หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ นี่นะคะ ใช้แค่นี้ค่ะ ส่วน ผักโรยหน้าก็จะมีต้นหอมหั่นเป็นท่อนแล้วก็ใบมะกรูด เมื่อกี้แอบเอา เครื่องแกงไปปั่นมานะคะทุกคน ตำ ตำไปตำมามันกระเด็นค่ะ น้ำออกมาจาก จากพริกจาก กระชายนะคะ หอมกระเทียม แล้ว มันก็กระเด็นค่ะ ตำพริกไม่ค่อยละเอียดก็เลยแอบเอาไปใส่เครื่องปั่นมาค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมา ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไป เราจะตำนิดหน่อยนะคะทุกคน ปลากระป๋องป่องเล็กแต่ว่าอืมเนื้อแน่นเลยนะคะนี่ กระป๋องละสามตัวค่ะ ดูค่ะ ตัวใหญ่ๆอืม ปลากระป๋องนี่ก็ นำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ เราจะตำ ตำปลาให้ ให้แตกนิดหน่อย ไม่ ไม่ ไม่ละเอียด ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ในหม้อนี่ก็จะเป็นน้ำที่เราที่เราใช้ต้มต้มเครื่องแกงนะคะ ต้มพริกกระชายแล้วก็หอมกระเทียมค่ะ เราก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ ก็ใส่ ใส่เครื่องแกงที่เราตำละเอียดแล้วลงไปค่ะ ในหม้อ ตอนนี้หม้อน้ำยาเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ปลาร้านะคะ ใส่ไปสองทัพพีก่อนค่ะ <laughs> ใส่ไปปรุงไปเติมเติมไปนะคะทุกคน ผงนัวค่ะ ใครไม่กินไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ สรุปแล้วใส่ปลากระป๋องเพิ่มลงไปอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ ใส่เกลือ เกือบเต็มหม้อเลยค่ะดูสิ นี่ก็เป็น ตีนไก่ต้มสุกนะคะทุกคน อุ๊ย กระเด็น ลืมค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่ ใส่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตีนไก่นี่เราต้มสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ ใส่หอมค่ะทุกคน ใส่มากใส่น้อยตามชอบนะคะ ชอบใครชอบมันค่ะ เราชอบใส่หอมเยอะๆ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ อืม อืม หอมมากเลยค่ะ เข้มข้นแล้ว อืม ดูค่ะ ส่วนตีนไก่นะคะ ใครชอบเปื่อยมากๆก็ต้มนานๆเลยนะคะ ส่วนเราชอบแบบนี้นะคะ เปื่อยแต่ว่ามีความหนึบ ความหนึบ เอ่อ กรึบๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาป่า น้ำยาป่าปลากระป๋องใส่ อ่า ตีนไก่นะคะ <laughs> ทุกคน อันนี้ เราโรย อ่า ต้นหอมเพิ่มนะคะทุกคน ต้นหอมโรยหน้าค่ะ นี่นะคะ พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องใส่ตีนไก่แล้วก็ ผักสดของเราค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิม น้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องของเรานะคะ วันนี้อยู่บ้านทั้งวันเหมือนเดิมค่ะ ชิลๆ ใส่เสื้อสามีนะคะเนี่ย อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน เอเวนระวังสิลูก เอเวน careful darling and mommy think the skateboard gonna scratch the floor นะลูก มากินด้วยกันค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรัดผมก่อนค่ะ เอาแบบนี้นะคะค่ะ ใส่ช้อน ผักเราไม่หั่นนะคะ ชอบกินแบบนี้เลย อืม อืม แซ่บนัว มีผักชีลาวด้วยนะคะทุกคน อืม แต่ไม่เยอะค่ะ แห้งดินแห้ง ดินแห้งฝนไม่ตก รดน้ำอยู่ แต่ว่าดินมันแข็งบ้านเราเป็นดินเหนียวค่ะ บางปีก็ปลูกผักง่ายนะคะ บางปีก็ปลูกยากค่ะ อืม อร่อย อร่อยฟินคิดถึงบ้านเลยค่ะ อีกไม่นานเราจะได้กลับไปกิน อุ๊ เก็บไว้เป็นความลับ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แซ่บนัว ข้างนอกฝนหยุดตกแดดออกแล้วค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ฝนตก ฝนตกแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ